ได้มีแต่เป็นไงหาเปิดปากมั้ง พอก่อน
สวัสดีครับ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เจอกับน้องเชนอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าป่าเพื่อที่จะเข้าไปตัดไม้ไผ่นะครับ ผมทำเป็นฝ้าเพื่อที่จะรองพื้นนะกับบ้านต้นไม้ของผมนะครับ ก็มาต่อเติมนะครับผมก็มากับน้องชายนะครับ น้องชายผมก็จะมาช่วยนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะ
ใช่ครับ
เบาแรงผมเยอะเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนี่ทำคนเดียวนี่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลย โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไป ตัดไม้เพื่อที่จะเอาขึ้นไปบนบ้านต้นไม้ของเราดีกว่านะครับ เพื่อให้เสร็จเร็วไวที่สุด แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบรรยากาศเนี่ยนะก็ฝนตกลงมาบ่อยครั้งมากนะครับผม แล้วก็ลำบากต่อการทำบ้านต้นไม้ของผมมากๆเลย
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันดีกว่า ก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้มาถึงที่ดงไม้ไผ่นะครับ ซึ่งตรงมากๆเลยนะ ก็คิดว่าเราจะตัดสักประมาณ
ใช่
เอ่อจริงๆก็อยากจะตัดหลายลำนะ ก็ค่อยๆตัดไปทีละลำ เพราะลำหนึ่งนี่เราตัดท่อนสามารถที่จะแบกได้อีกหลาย
รอบ
ครั้งเลยนะครับ เพราะว่ามันยาวมากๆเลย ก็ คิดว่าลำเดียวเนาะมันน่าจะพอ ถ้าไม่พอก็ตัดสองสามลำก็พอนะครับ อืมเพราะลำใหญ่นะที่นี่เป็นธรรมชาตินะครับผม แต่ยังไงก็เราก็จะแบ่ง หน้าที่กันนะครับ เดี๋ยวให้น้องตัดแล้วก็ โยนลงมานะครับ แล้วก็ผมจะตัดท่อนอีกทีหนึ่งนะครับผม มาโอเคไปตัดกันดีกว่า ณตอนนี้นะครับผมกับน้องชายก็ได้ตัดไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันยัง ต้อง แบกทีละท่อนนะฮะน่าจะหลายรอบพอสมควรนะครับผม
ใช่ท่อนใหญ่ด้วย
อืมก็น่าจะมาอีกหลายรอบนะครับก็ยังไงเนี่ยก็ไปทีละ ท่อนทีละท่อนนะครับแล้วก็ต้องสับอีกทีหนึ่งเพื่อ ที่จะให้มัน กว้างขึ้นหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะ แบกขึ้นไปที่
บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้ของผมนะ ไป
ไม่ช่วยนะที่ทอนมีหรอ
อ่ารู้จัก
ไม่ทอนเนี่ยเนี่ย นั่นน่ะทอนไหม
เจ้าคีบู
อืม ไม่ช่วยไปดูเออมันมัน ช่วง
你做คีบูเนี่ย
เนี่ยช่วยไปดูเออ
อ่า อันจบ ก็นะครับตอนนี้เราก็ได้ แบกไม้ไผ่เนี่ยกลับไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดๆนะครับผม ก็หนักพอสมควรนะครับ อ่ะ ก็ลำใหญ่ขนาดนี้นะ เวลา เอ่อแบกไปนี่ ค่อนข้างที่จะอ่า ลำบากนะเพราะว่ามันไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ ต้องลอดอะไรหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ขึ้นเขาด้วยนะครับผม อุ้ย โดนอีกละ
คิว คิว เอาเลยมาเลย มาเลยเลย
น้ำปลามัน
เล็ก เลย
ตอนนี้ผมกับน้องชายก็ เพิ่งได้เอา ไม้ไผ่เนี่ยสองลำนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเอาขึ้นมาลำบากนะผม ก็ขอบอกตรงๆว่า วันนี้ ผมสามารถเอาขึ้นมาได้แค่สองลำนะครับ นะ ก็คงต้องเป็น วันละ สองลำมากไปกว่านี้ไม่ไหวครับผม ก็เมื่อเมื่อตะกี้นะครับก็ฝนได้ตกลงมาพักหนึ่งนะครับผม ก็เลยเปียกหมดเลยนะครับ ดูสิ นี่นะได้สองลำนะวันนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู ความชันของ เขาลูกนี้นะครับว่าจะชันขนาดไหนนะเปรียบเทียบกับเขาลูกนู้นนะที่ ความสูงเนี่ยอยู่ระดับใกล้เคียงกันนะครับผมแต่เขาลูกนี้สูงกว่า นี่ครับผม ก็ต้นไม้ที่ผมจะเอา มาทำเป็นบ้านต้นไม้นะ ก็ดู เขาลูกนู้นนะ ดูดิ ก็เอา ขึ้นมาได้แค่สองลำนะครับ ตอนนี้บรรยากาศนี่ สวยมากๆเลย ก็ นะ ก็ต้องลงทุนหน่อยครับผม ผมกับน้องชายเนี่ยก็ต้อง พักก่อนนะฮะเพื่อให้ หายเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวหลังจากพักเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสับฝ้านะครับ เพื่อที่จะเอาขึ้นไปวางไว้ข้างบนนะครับผม ก็ขอบอกตรงๆว่าวันนี้นะครับเราก็เอาขึ้นมาได้แค่สองลำ นะครับผม โอเคเดี๋ยวขอ พักก่อนนะครับ นี่นะครับน้องผมก็ได้สับฝ้านะครับผมก็เราก็จะสับ กันคนละลำนะฮะก็ให้น้องเนี่ยสับก่อน และต่อด้วยผมนะ ก็ตอนนี้น้องผมสับใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว นะ ก็วันนี้ทั้งวันก็ได้แค่สองลำตลกมากเลยนะเพราะว่าเราอยู่สูงนะครับผม อืม โอเคครับผมก็บรรยากาศข้างบนนี่นะ ก็ลมพัดเย็นๆมาตลอดเลยเฉพาะช่วงเช้านะครับผมแต่ถ้ากลางคืนนี่ถ้าเกิดมีพายุนะที่นี่ก็จะมีลมค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ นะ ก็ นะวิวตรงนี้ผมชอบมากเลยผมอยากให้มันเสร็จไวๆนะ อยากขึ้นมาพักเล่นนอนเล่นนะครับผม แล้วก็ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะครับ นะ โอเคก็ตอนนี้ ก็ดูตาผมแล้วแหละว่าผมจะต้องไปสับฝ้าต่อจากน้องผมนะครับ
ได้แล้วมั้ง นี่ส่งคืน
อันนี้ด้วย
ดีกว่า
พอแล้วไป อ่าโอเค พอละ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับกิ่งนั้นนะฮะ เราก็เอาฝ้านะครับมาวางไว้แล้วนะครับผมก็ก็แค่สองลำนะก็เกือบเต็มเลยนะฮะเพราะว่าลำเนี่ยเป็นลำใหญ่นะฮะช่วงเวลาที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆเลย นะวันนี้นะครับก็ทั้งวัน เอาขึ้นมาได้แค่สองลำนี่ก็บุญแล้วนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเอาขึ้นมาได้สี่ลำนี่ก็ดีนะครับผมนะ โอเคก็ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้นะครับเราก็อาจจะมาทำต่อนะครับถ้าไม่มีติดธุระใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะอาจจะพรุ่งนี้อาจจะเอาขึ้นมาสี่ลำนะฮะสองรอบนะฮะ บรรยากาศตรงนี้นี่ลมพัดเย็นตลอดเลยผม ขึ้นมาทีไรผมอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆอยากจะชมอยากจะ ดูวิวทิวทัศน์ตรงนี้นะครับ นะก็ลมพัดเย็นตลอดเลยนะ คือตรงนี้ไม่มี พวกยุงไม่มีลิ้นนะฮะ คือนี่คือข้อดีของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเราเนี่ยก็พักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผมไปกลับกันดีกว่า ก็ในระหว่างที่เราเดินทางกลับนะครับผม เราก็จะเด็ดผักหวานฮะ ก็ผักหวานนี่ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ ระหว่างตรงนู้นนะฮะนี่ทาง บ้านต้นไม้ผมก็อยู่ตรงนู้น อ่าแล้วก็ผักหวานเนี่ยจะอยู่ ตามธรรมชาติของมันนะฮะนะ นี่น้อง ชายผมก็ไปเด็ดมาจากตรงนู้นนะครับผม นี่ก็ผักหวานนะฮะนี่ อ่าได้มานิดหนึ่งนะฮะนะ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ก็ควรจะกลับ นะ ก็ต้องรีบกลับแหละครับนะ ไปพอละ พอละไปกลับ ฝนก็ตกบ้างแล้วก็มีแดดบ้าง สลับกันไปนะครับก็ค่อนข้างที่จะทำให้แบบ ปวดหัวง่ายนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้ อ๋อระหว่างที่ลงนะ ความชันนี่นะ ผมไม่อยากพูดถึงเลยนะ ชันจริงๆ เส้นทางยังอีกยาวไกลครับเราก็ได้ ผักเหลียงมาฮะหรือ อ่า ผักหวานนั่นเองนะฮะนะ น้องชายผมนี่จะเอาไปต้มจืดนะ ก็ทุกคนครับ บรรยากาศวันนี้เนี่ยนะ ก็มีหลายฤดูมากๆเลยนะ ก็มีทั้ง ฝนตก แดดออก ลมพัด นะครับเยอะแยะเลย นะ ไม่รู้ว่าจะเป็น ฤดูไหน ก็ ช่วงนี้เดินป่านี่นะก็ต้อง พกยาไปด้วยนะครับ นะ ก็มี ต้องพาราไว้ก่อนนะครับผม โดยพื้นฐานนะ โอเคครับผม ผมเดินทาง กลับบ้านก่อนผมคิดว่าพ่อผมน่าจะหุงข้าวอยู่นะ เพราะว่าผมบอกเขาว่า วันนี้เนี่ย ผมจะ ไปทำบ้านต้นไม้แล้วก็จะกลับมาในช่วงเวลานี้นะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่กระต๊อบแล้วนะครับผมก็ นี่คุณพ่อผมก็กำลังหุงข้าวเสร็จพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยก็จะได้ทานข้าวแล้วก็พักผ่อนนะครับผม นะก็วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับผม ก็ผมดูข่าวลูกนั้นแล้วเอาไม้ไผ่ขึ้นไปแต่ละลำนี่ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาเติมกำลังหน่อยนะครับผมนะ อืมโอเคครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ
ได้มีแต่เป็นไงหาเปิดปากมั้ง
ตอนนี้นะครับผมก็กินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ พ่อผมก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะส่วนน้องชายเนี่ยเพิ่งกลับมานะครับเมื่อกี้เนี่ยไป ทำธุระส่วนตัวนะครับผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะไปทำต่อนะครับผมนะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ นะทำวันเดียวมันก็ไม่เสร็จก็ต้องต่อวันต่อๆไปนะครับ จนกว่ามันจะเสร็จนะครับผมยังไง อี พี นี้ก็เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิป ใหม่ๆนะครับนะให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับ